สวัสดีครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ที พี ซี นั่นเองหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการเล่นผู้รอดชีวิตไปนะครับหรือว่า Survivor ไปเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่น Killer กันบ้างนะครับก็คือฝั่งของฆาตกรนั่นเองนะแต่ตัวละครที่ผมจะมาเล่นนะครับนั่นก็คือนี่เลย Xenomorph นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมีตัวอื่นอีกนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยก็มีตามนี้เลยนะครับมีซื้อแพ็กรวมมานะครับแล้วก็สองตัวนี้ที่ผมซื้อแยกนะแต่ตาแรกของเราเนี่ยจะมาเล่น Xenomorph กันก่อนนะครับแล้วตาที่สองผมว่าผมจะเล่นยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเล่นตัวอะไรนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับไปไปดูกันเลยครับโอเคครับมาแล้วป่าหลบภัยว่ะ อันนี้ก็ <laughs> จะให้คะแนนยังไงดีไม่แบบไม่ชินด่านสักสักอย่างนึงอะโอเค เราจะไปเครื่องนู้นครับใกล้ๆเครื่องนะอือนู่นนู้นเลยนะครับว่าไปป้อมนู้น เดี๋ยวขอเดินเช็คโซนนี้ก่อนนะว่ามีคนหรือเปล่าถ้ามีเราก็ไล่เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวลองเครื่องนู้นก่อน ใกล้ๆนะครับ บ้านเล็กน่าจะมีคนแล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นเงานะ เห็นเหมือนเงานะไม่รู้มันคือเงาอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าว่าผมเห็นว่ะ ไม่น่าใช่ครับไปเสียเวลาครับเอาไปเลยดีกว่า มา มีไหม ไม่มีนะ เฮ้ย มีหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าโอเคเครื่องนู้นครับเฮ้เฮ้ เห็นกูแน่ แล้วนี่อะไรเอ่ย เฮ้ยคนในนี้มีคนปั่นอยู่เว้ย แล้วนี่คืออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันฮะ เราไล่แล้วเราเจอคนแรกแล้วจ้าไล่เลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้ไล่ไวหรือเปล่า นี่ไงเชี่ยทิกโคตรสวย เรามีแบบ กระดิกอะไรนิดหน่อยนะครับ ไปไหนละ อ๋อออกไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยว มันผมได้ยินเสียง ทำไมผมได้ยินเสียงเจ็บแต่ผมไม่เห็นตัว เฮ้ย โอ้โห อยู่ข้างบนเหรอ อ๋ออยู่ข้างบน โอ้ย อ้าวไม่โดนได้ยังไงกับวันนี้ โอ้ย พอเลยจบเลยครับ เฮ้ย ต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะนะ ไม่โดนไม่ได้นะเมื่อกี้ ใกล้ขนาดนั้นถ้าไม่โดนนี่เกมกาก ผมว่าเกมนี้มันน่าทำ crosshair มากเลยนะไม่รู้ทำไมเขาไม่เอา crosshair เข้ามาไอ้ของที่ควรมีแม่งไม่เอาเข้ามานะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม crosshair แบบตัวละครที่มันต้องใช้การเล็งอะไม่รู้ทำไมเขาไม่เอา crosshair เข้ามา ผมอาจจะต้องแปะสติกเกอร์ไว้ตรงกลางหน้าจอแทนนะ นึกออกปะแปะสติกเกอร์แบบเป็นจุดๆไว้ตรงกลางไว้เป็น crosshair นะประมาณนี้ คนดีเขามองหลังแบบ โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เกมเป็นไรอ่ะ เฮ้ย อะไร โอ้ต้องโดนแล้วล่ะมั้งจริงๆผมตีธรรมดาก็ได้นะกูจะคลิกขวาทำไมก็ไม่รู้ งงนะครับงงมาก เป็นงงเดี๋ยวผมรอให้เขาโดดหน้าต่างครับ โดดเรียบร้อยเสร็จกู รอครับ เมื่อกี้เขาน่าจะไปได้ไม่ไกลนะเพราะว่าผมแขวนตะขอใกล้ๆนี่เองครับ เพื่อนเขาล่อมาตรงนี้ด้วยไง ก็น่าจะโซนได้อยู่ครับเครื่องนี้ยังปั่นไม่เสร็จเนาะแล้วก็ได้เยอะแล้วด้วยนะเดี๋ยวผมกระทืบเครื่องเลยแล้วกันครับ ที่เสียงฟ้าผ่าอะไรวะ เดี๋ยวเราไล่ต่อนะท่านผู้ชมฮะ ไปสักเครื่องนู้นแล้วกัน คิดว่าน่าจะมีคนนะไม่มีก็แห้ว อุ้ยได้ยินเสียง ลองดูตรงเครื่องนี้ ใช่มีคนครับเอาคนเดิมด้วย โอ้ย ไหนจ๊ะ เข้าใจแข่งไม่ข้ามด้วยไงผมข้ามเลย อยู่ไหนอะโอ้แล้วแม่งใจแข็งจัดท่านผู้ชม คือแบบว่าใจเขานิ่งมากครับ นิ่งแบบ โคตรใจเย็นนะคนนี้เดี๋ยวรอผมได้นี่ก่อน ได้ห่างแล้ว ป้อมปืนเมื่อกี้พังไปแล้วท่านผู้ชม วันนี้ผมอยากให้เขาเฟสสองเลยอะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วแบบว่าฮิวกันรัวๆนะครับ เย้ล้มไปก่อนฮะพับไม้แบบนี้ก็ล้มครับ <laughs> Xenomorph นี่มันตัวแบบว่าทะลุไม้เออ ไม้ก็ทำอะไรเพไปได้นะ ครับเดี๋ยวเราแขวนก่อนผมลืมเอาเสาขาวมาตอนแรกโคตรเสียดาย ว่าผมมีนะ ผมลืมออกมา เฮ้ยเราเสร็จเลยอะ อะไรอะพวกนี้ปั่นไฟกันเร็วมาก แล้วผมไล่ช้าด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ผมไม่เข้าใจว่าทำไม คนอื่นเขาไล่กันเร็วเหลือเกินทำไมผมไล่แล้วแบบช้าช้า โหเราตายยากแบบ ตายยากเฟี้ยวๆเลย ทำได้ยังไงกัน แต่ว่ามองหลังครับคนนี้ ตูน่าจะใกล้เปิดเสร็จแล้วครับ เอ๊บินไปก่อนนะจ๊ะเธอ อีกคนนึงเดี๋ยวเราตามไปซ้ำได้ครับไม่รู้จะตามไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ เฮ้ยเราส่องไฟฉายไม่โดน <laughs> ส่องไฟฉายไม่โดนหน้าผมอย่างนี้ก็บินไปจ้ะ แล้วเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆด้วยเหรอเห็นออร่าเจ็บฮะท่านผู้ชมอุ้ยเราประตูเปิดแล้วเชี่ย ทันปะวะ ถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนประตูเปิดแล้วเขาโดนแขวนครับไม่น่ามีใครมาช่วยนะผมว่า แล้วดูดิประตูอยู่แค่ข้างหน้านี่เองครับผู้ชม น่าจะตามทันอยู่นะผมว่า ก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นหรอก อืม <laughs> ออกไปแล้ว ไม่ทันวะเสียดาย โอ้แต้มเราน้อยมากเลยนะดูดิ แต้มหมื่นเก้าเองอะ เหลือเขาหมื่นสองหมื่นอะไรกันครับ โอเคครับทุกผู้ชมว่าผมว่าผมจะเล่นตัว เออผมว่าผมเล่นตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าผมมองว่าตัวนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่ สุดๆอย่างเช่นผมเนี่ยแหละ <laughs> ทุกคนก็น่าจะเห็นสองตาที่แล้วนะครับว่าผมไล่กากขนาดไหนนะโอเคแล้วก็จะมาเล่นตัวที่ผมว่ามองว่ามันเล่นง่ายที่สุดในบรรดาที่ผมซื้อมาแล้วนะครับตัวที่ผมซื้อมาแม่งมีแต่แบบว่า skill play นะครับแต่ว่าตัวนี้มันน่าจะแบบเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับน่าจะปานีเมตตาผมหน่อยนะไปไปดูกันเลยดีกว่าครับอ่ะ ว่าตานี้เราจะเก็บได้กี่คนนะครับ โอเคครับมาละ สถานีตำรวจด้วยครับไม่รู้ด่านของใครเหมือนกันนะแต่ว่า เรามาแล้วได้เวลาออกแล้วครับแล้วเราเดินไวมากครับตอนนี้ แล้วด่านนี้คือผมโคตรไม่ชอบเลยอ่ะมันแคบมากท่านผู้ชม กลางแมปน่าจะมีคนนะผมว่า ดูดิ เย้รู้ตำแหน่งแล้วครับเราไปเลยดีกว่า เมื่อเรารู้ตำแหน่งเราก็ต้องไปแล้วล่ะ อุ้ยได้เสียง อะไรเมื่อกี้ ไงเจอรอยเท้าครับ แล้วคนนี้เหมือนจะมือใหม่หรือเปล่า อุ้ยโดนสตันไปก่อนหนึ่งสเต็ป ลืมแผ่นไม้ครับแล้วก็ตามต่อ แล้วเขาวิ่งไปกลางแมปแล้วขึ้นข้างบนไปแล้ว หายตัวตามไปก่อนครับ เย้ นี่ยื้อจังวะเฮีย ต่อครับ หยุดให้พี่ตีสักทีนึงเถอะวะคนดี แต่เหมือนจะตรงนี้เหมือนจะไม่มีจุดจุกนะ จะไม่มีแมทให้เล่นนะ เย้ไปก่อนครับหนึ่งรอบหนึ่งที ก็หายตัวตามเลยครับตรงนี้ วิ่งต้องไปดักหน้าก่อนดีกว่า โอเค เขาไม่รอตกไม้นะงั้นผมหยิบเลยแล้วกันมา มารอบแรกได้ไวมากครับแล้วเมื่อกี้เครื่องนี้ปั่นฮะเครื่องนี้มีเครื่องนี้มีคนปั่น เขาไปไหนวะแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ส่งอีกแล้วเหรอ หายตัวก่อนครับ หายตัวไปตามล่าก่อนแล้วเจอแล้วครับตอนนี้ เจอกับลอรี่ฮะ ไม่ต้องมาหนึ่งหนึ่งกับไมเคิลแล้วมาหนึ่งหนึ่งกับพีดีกว่าเราแมสแคบๆแบบนี้ อุ๊ยวันนี้เหมือนจะเป็นงาน เอไม้ไหม เฮ้ยไม่โดนเฉย โดนเฉยงงเป็นงง แล้วครับแบบอืมเวลาละ เวลามึงละ เวลาคนเก่าครับ น่าจะมาได้ไม่ไกลหรอกครับน่าจะอยู่แถวแถว นี่ไง ไปก่อนหนึ่งแผลครับ มีคนใหม่ด้วย ไปตามครับตาม เราเป็นผีตามติดคนคนนี้ แล้วผมหลง เฮ้ย หลงได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย ทำไมหลงล่ะ What the fuck หลงได้ยังไง ไอ้เชี่ยกูกากขนาดนี้ตากูแบบบอดแน่ๆครับท่านผู้ชมผมว่าตาผมบอดแน่ๆ แล้วเขาฮิวกันแล้วอะ แต่ผมว่าตาผมบอดจริงท่านผู้ชมนะ โหแล้วอีลอรี่นี่มึงหยอก เกลียดแม่งมากเลยไม่เล่นเป็นหรอเล่นเป็นนั้นผมไม่ไล่ครับผมไล่คนอื่น เล่นเป็นนักเราก็ไล่คนอื่นครับเขาน่าจะมาตามซับเพื่อนนะ ว่า เนียนมากมั้งเนียนมากมั้ง เนียนมากมั้งอยู่ตรงนี้เนียนมากมั้ง แล้วเราจะโซนเครื่องตรงกลางได้ด้วยนะ โอเคเครื่องที่ลอรี่มันอยู่ฮะ ได้ไปก่อนหนึ่งแผลครับคนนี้เขามีแทงหลังด้วยนะ perk perk ตัวมันอะ ไม่รู้ว่าเขาจะแทงหลังเราตอนไหนแต่ว่าถ้าอุ้มเมื่อไหร่แล้วก็โดนแน่นอน ให้เขาเปย์ไม้ไปก่อนครับ สวย มีงานด้วย โอ้ย เกลียดมากเลยตัวใช้ไฟฉายเนี่ยกู อ้าวเฮ้ย แล้วแล้วเมื่อกี้คืออะไร เองงั้นก็ไปก่อนนะจ๊ะเธอจ๋า แล้วเหลือสองเครื่องแล้วอะ โอ้โห หนักมากเลยว่ะผมอะตอนเนี้ยคือแบบโคตรหนักซื้อเครื่องก่อนครับ เครื่องนู้นน่าจะมีคนปั่นนะเพราะว่ามันได้เยอะแล้วน่าจะมีคนไปซ้ำนะผมว่า ไม่มีหรอ เขาไปช่วยกันแล้วครับท่านผู้ชมปล่อยพวกเขาฮิวกันไปนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเล่นถูกหรือเปล่า แล้วผมเจอครับ อ่าแล้วทำไมเขานิ่งล่ะคนนี้หืม เขาไม่รู้หรอกว่าถ้าเกิดว่าผมหายตัวแล้วต้องหนี ทำไมเขานิ่งล่ะ เนี่ยทำไมผมหลงรอยเท้าง่ายจังวะ เนี่ย หลงแล้วอะ รอยเท้ามันหายเร็วเหรอ หรืออะไร เข้าใจ เนี่ยโอ้โห ว่าคลิปนี้เราน่าจะโดนด่าเยอะนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ การโดนด่าจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งเราผิดพลาดเยอะเราก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น หายหลงหลงอีกแล้ว อ๋อนี่มันเข้าตรงนี้นี่ว่า ท่านผู้ชมใครมีวิธีที่ทำให้ไม่หลงรอยเท้าไหมสามารถบอกผมได้นะ ว่า ไม่หลงรอยเท้าอะพูดไงดีวะ ไอ้เชี่ยนี่แม่ง หลายรอบแล้วนะมึงอะ หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว ต้องโดนแบบเนี้ย ต้องโดนหลังหักไปมึงอะ แค้นมากตากูจะบอดเพราะมึงเนี่ยแหละส่องหน้ากูจัง ไม่ได้หิวแสงไม่ต้องส่องหน้ากูขนาดนั้นก็ได้ อ่าตะขออยู่ตรงนี้ ไป โอ้ แล้วแบบเราไล่แบบไล่มากครับผู้ชมนะ ผมไล่อะไรก็ไม่รู้จังหวะนี้ แล้วปั่นแบบปั่นเสร็จแล้วอะ เอา เอาแบบกดตายยาก โอ้ กูจะร้องไห้คลิปนี้กูมาทำอะไรมาเนี่ยเหี้ยคลิปนี้กูมาโชว์ไก่ โชว์ไก่โชว์โง่โชว์กากคนอื่นเขามาโชว์เก่งกันนะผมมาโชว์กากแล้วผมหลงทาง เฮ้ยผมเอาเมกโทมัสให้แม่งตายก่อนดีกว่า น่าจะได้อยู่นะ อืม นี่เสียงกระโดดค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมตาผมบอดนานจังอะ คืออะไร รอดให้มันออกไปก่อน อืม ออกไปซะมึงอะ หิวแล้วกันมีแทงหลังแน่เลย โดนแทงหลังแน่นะผู้ชม วิไม่โดนแทงหลังเว้ย โอเคงั้นไปก่อนนะฮะ โอ้แล้วมันไปประตูนู้นกันแล้ว แล้วเมกโทมัสอีกคนนึงอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ประตูนู้นไม่ก็รอหลุมนะผมว่า ใช่ไหมเออไปแล้ว รอฮะ อ๋อมันอยู่ตรงนู้นโธ่เออ โอ้ยแต้มน้อยมากเดี๋ยวขอดูแต้มผมหน่อยดิ แต้มหมื่นเก้าเองอะโอ้โหก็เยอะนะเยอะกว่าสามคนนี้นะครับแต่ว่าก็แพ้อยู่ดีนะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับใครที่ ชื่นชอบหรือใครที่หงุดหงิดก็บอกผมได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ